สวัสดีค่ะ ตามที่กองทัพภาคที่ สาม กำหนดเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้จึงได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาขึ้น ณ วัดยาง ตำบลบ้านคลอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก
วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา พลโทวรเทพบุญยะ แม่ทัพภาคที่ สาม ตรวจเยี่ยมและเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในพิธีทอดกฐินสามัคคีกองทัพภาคที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีกำลังพลจิตอาสาจากหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ สาม ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเข้าร่วมกิจกรรมด้วยความพร้อมเพรียง ในการจัดกิจกรรมจิตอาสาครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาพื้นที่วัดและชุมชนโดยรอบ ให้มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และเอื้อต่อการประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี ซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน โดยกิจกรรมประกอบด้วย การทำความสะอาดบริเวณวัด เก็บเศษขยะ ปรับภูมิทัศน์ให้สะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา วัดยางเป็นวัดราษฎร์ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่าน ในตำบลบ้านคลอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ปูชนียวัตถุที่สำคัญคือ พระสำริดโกสี นิยมเรียกกันว่า หลวงพ่อเขียว และยังมีอนุสรณ์สถานผู้เสียสละกองทัพภาคที่ สาม นักรบนิรนาม พลเรือน ตำรวจ ทหาร ในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อยู่ด้วย